สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะจ๊ะทุกคน ก็ได้มาพบกันเช่นเคยนะคะ ค่ะมื้อนี้จะมาเล่าเรื่องนะคะอีหยังนะคะ เล่าเรื่องสามีฝรั่งนะคะนินทาฝรั่งค่ะ เกี่ยวกับ ลูกติดค่ะ ลูกติดของฝรั่งที่ว่า ตอนที่พ่อเขาบ่ทันได้แต่งงานกับ เมียคนไทยนะคะ เขาก็บ่เคยมาเยี่ยมพ่อกับแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อนะคะ เดี๋ยว จะได้เดี๋ยวจะพาไปทำสวนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา คุยกันต่อนะคะว่าเป็นเรื่องราวมาจั่งใดนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวไปทำสวนกันก่อนค่ะ เห็นปะคะเฮากะ แยกปลูกนะคะ แยกปลูกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกดอกไม้กันต่อนะจ๊ะ ดอกไม้นะจ๊ะ แล้วก็คว่ำลงนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการ เอากระถางเก่าออกจ้ะ แล้วก็ลงดินเลยนะคะ ถ้าปลูกแล้วเราก็อย่าเพิ่งเอาลงแดดนะคะ เดี๋ยวมันจะ เหี่ยวนะเราก็เอาไว้ ตรงที่ร่มก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ก็ได้มาเป็นสองกระถางนะจ๊ะ แต่ก็พาไป เดี๋ยวจะพาไปปลูกอีกค่ะ ยังบ่ทันได้หมดนะคะ พืชผักเฮานี่ก็หลายนะคะ พืชผักไทยนี่หลายชนิดเลยค่ะ อันนี้เป็นซูกินี่ฝรั่งนะคะ เหมือนบวบนะคะ บวบฝรั่งนะคะ เฮาก็ได้มาขุดหลุมนะคะ อันนี้ก็ได้ขุดหลุม ก็ได้มาสองต้นนะคะ การปลูกนะคะก็ปลูก ไว้ประมาณห่างกันนะคะ100 คูณ 100นะคะ100 คูณ 100เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดต้นเขาก็สิ ต้นเขาบ่ใหญ่หรอกค่ะ แต่ว่ามันสิกว้างนะคะ เขาสิตีวงกว้างนะคะ เวลาเขาโตมานะคะ เวลาเขาโตมา อันนี้ก็มีดอกแล้วจ้ะ เห็นไหมคะ มีดอกแล้ว อันนี้พอเราขุดหลุมแล้วนะ พอขุดหลุมแล้วนะจ๊ะ เราก็เทน้ำใส่นะคะ เทน้ำใส่นะจ๊ะ ค่ะเราก็ ลงหลุมไปเลยนะคะ ลงหลุมไปเลย
You been wo ist
ค่ะ ก็ลงหลุมไปนะคะ ก็เห็นดอกแล้วนะคะ อาจจะได้กินอยู่ค่ะ อยู่เมืองไทยก็บ่เคยปลูกผักกินนะคะ ไม่เคยได้เข้าสวน ไม่เคยได้ปลูกผักเลยจ้ะ แต่ว่ามาเยอรมันเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะจ้ะเนาะ หากินลำบากค่ะ เราก็รดน้ำอีกครั้งนะจ๊ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วจ้ะ เราก็ต้องมาโรยนะคะ โรยกันไอ้แมลงนะคะ กันแมลงเขาเรียกชเนเคนะคะ ชเนเคฝรั่งนี่แบบ ถ้าเกิดมันได้มากัดใบแล้วจ้ะ กัดต้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะตายนะคะ ต้องโรยนะคะ โรยรอบต้นไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะโรยไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขามากินผักกินใบนะคะ เขาก็จะบ่เหลือนะคะ โรยรอบใบนะคะ มาต่อต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวมาฟังอากาศกันนะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้อากาศตอนเช้าตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณที่ 22 องศานะคะ แต่ถ้าเกิดถึงตอนบ่ายแบบนี้ค่ะ ตอนบ่ายถึงว่าตอนเย็นค่ะ ก็30 กว่าองศานะคะ ก็ถือว่าร้อนค่ะ อยู่เยอรมันนะคะ ถือว่าร้อนค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนก็เปิดพัดลมค่ะ ได้เปิดพัดลม ถ้าเกิดปีใดที่ว่าได้เปิดพัดลมก็แสดงว่าแบบร้อนสุดๆแล้วค่ะ อยู่นี่นะคะ ปีที่แล้วบ่ได้เปิดนะคะ พัดลมปีที่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ กะเว้าค้างไว้นะคะ ก็คือว่านะคะ พินแต่งงานกับแฟนพินนะคะ ได้ 7 ปีนะคะ 7 ปีแล้วจะย่าง 8 ปีแล้วนะคะ ตอนที่แฟนพินเลิกกันนะคะ กับภรรยาเก่าเขานะคะ เขาก็ได้แต่งงานกันแค่ 3 ปีนะคะ ก็มีลูกผู้หญิงคนหนึ่งจ้ะ แล้วเขาก็ได้เลิกกัน อยู่กันแค่ 3 ปีค่ะ แต่งงานแล้วก็อยู่กันแค่ 3 ปี แล้วก็ได้เลิกลากันไปนะคะ ก็ได้ทำเรื่องแบบว่า ได้เรื่องหย่าร้างแบบนี้ค่ะ ทำเรื่องหย่าร้างก็หมดเงินนะคะ หมดเงินหลายแสนเหมือนกันค่ะ 400,000 อัพนะคะ ก่อนที่แฟนพินจะมาแต่งงานกับพินนะคะ เขากะได้เลิกกับเมียเขา 3 ปีแล้วนะคะ 3 ปีแล้ว อยู่กันกับเมีย 3 ปี แล้วก็เลิกกับเมียอีก 3 ปีนะคะ เลิกกับเมียอีก 3 ปี แล้วก็ ถึงมาแต่งงานใหม่ค่ะ แต่งงานกับเมียคนไทยนะคะ แต่งงานใหม่ ตอนนี้ก็ 7 ปี 7 ปีกว่าแล้วค่ะ ที่แต่งงานกับสามีนะคะ แล้วลูกเขาก็รวมหมดแล้วก็ 16 ปีนี่แหละค่ะ ครบ 16 ปีพอดีนะคะ แฟนพินว่าตั้งแต่แบบเขาเลิกกันกับภรรยานะคะ ช่วงที่ลูกเขา 3 ปีนะคะ ลูกเขาก็บ่เคยมาแบบว่ามาหาพ่อแบบนี้ค่ะ มาหาพ่อบ่อยแบบนี้นะจ๊ะเนาะ กับปีละครั้งก็เทิงยากนะคะ แล้วทีนี้ช่วงนั้นก็ 3 ปี ก็เป็น 6 เป็น 7 ปี อาจจะ 7 ปีแล้วค่ะ ตอนที่พินมาอยู่นี่นะ 7 ปี ลูกเขาได้ 7 ปีกว่าค่ะ พอแบบว่ารู้ว่าพ่อนะคะ แต่งงานนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้ามาหานะคะ เริ่มที่จะเข้ามาหาพ่อ เริ่มที่จะแบบติดต่อนะคะ ก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยังนะคะ แฟนพินบอกว่าเขาตอนแต่ฉันอยู่ผู้เดียวอะ เขาบ่เคยมาหาฉันเลย เขาบ่เคยติดต่อฉันเลย ว่าซั่นว่า แล้วทีนี้พินก็เลยได้ไปเล่าให้พี่คนไทยนะคะ คนที่เขามีประสบการณ์ หรือว่าอยู่นานแบบนี้ค่ะ เขาก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวนะคะ กลัวแบบว่าสามีเฮานะคะ จะยกสมบัติให้เฮาทั้งหมดแบบนี้นะคะเนาะ ก็คิดกันไปนะจ๊ะ คนเฮาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะคะ มันก็อาจจะแบบว่าจั่งใดล่ะ ห้ามความคิดกันบ่ได้แบบนี้นะคะเนาะ เขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ ก็คือว่านะจ๊ะเนาะ ใครจะคิดจั่งใดก็แล้วแต่เขานะจ๊ะเนาะ ทุกมื้อนี้ก็คิดซะว่าเฮาคิดดีทำดีนะคะ บ่เฮ็ดให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็เป็นพอแล้วนะคะ คิดซะว่าเฮามีความสุขในสิ่งที่เฮาเป็น ในสิ่งที่เฮาทำแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแค่นั้นล่ะ คือสิ่งจำเป็นค่ะ สิ่งจำเป็น แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะมีทรัพย์สมบัติหลายขนาดใด มันก็บ่สามารถที่จะซื้อสุขภาพได้นะคะ อันนี้พินคิดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนอื่นเขาจะคิดแบบไหนนะจ๊ะ โอเค เงินอาจจะสามารถซื้อได้ทุกอย่างนะคะ เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่บางครั้งก็ซื้อความสุขเฮาบ่ได้ทุกอย่างนะคะ มากมาย แต่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ กะพินก็ถือว่าโชคดีนะคะ ตั้งแต่รู้สึกว่าโตมาถึงทุกมื้อนี้นะคะ กะบ่เคยแบบเข้าโรงพยาบาล บ่เคยผ่าตัด บ่เคย เขาเรียกว่าบ่เคยเป็นแบบอิหยังที่แบบหนักแบบเนี้ยค่ะ เป็นไข้เป็นไอเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไข้หรือว่าแบบนี้ค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะกับถือว่าแฮปปี้นะคะ แต่เฮาก็บ่รู้นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเฮาก็บ่รู้อนาคตข้างหน้านะคะว่าสภาพร่างกายเฮาจะเป็นแบบใดแบบนี้นะคะเนาะก็คือว่าเนาะจ้ะเนาะคนเฮาก็อายุมากขึ้นทุกมื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ตลอดก็สาธุนะคะก็สาธุนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะก็สิ่งใดที่คิดว่าเจ้าของมีความสุข หรือว่าบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ค่ะก็ทำไปเลยนะคะ สิ่งใดบ่ดีบาปกรรมนี่มันก็เห็นทันตานะคะ อันนี้คือเห็นมาแล้วนะคะ คือเห็นมาแล้ว คนใกล้ตัวแบบนี้ค่ะ เห็นมาแล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะก็มีคลิปมาฝากแค่นี้นะคะ ก็อาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งแบบนี้ค่ะก็ยังแฟนๆหรือว่าแฟนเพจนะคะ FC ก็ยังเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะก็มีคลิปอิหยังก็จะมาเล่าให้กับฟังคลิปหน้ามาต่อนะคะ จะมาเว้าเรื่องฝรั่งอีกเช่นเคยนะคะ นินทาฝรั่งอีกเช่นเคย จะมาเล่าเรื่องเพื่อนสามีนะคะ แบบส่งข้าวส่งน้ำสามีจนเกิดเรื่องนะจนได้เรื่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกะมาติดตามคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นจังใดนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ